ສະບາຍດີທຸກໆຄົນ ມື້ນີ້ມາຢາມໄອ້ຟອດ ບໍ່ເຫັນໄອ້ຟອດຫຼາຍ week แล้ว ไปเข้าไปทางใน มาเวลาเดิมคือเก่า บุ้ยไปเธอว่ะ
โอ้ใส่แว่นตาโกเลยเจ้า
โอ้บักจักกันเลยใช่ใช่
กำลังมา
สบายดีสบายดีไอ้ฟอร์ดเนี่ย
เกี่ยวที่สิว่าคนละน้อย
อ่าเออมาดู
อะไร
ว่าสบายดีฟอร์ด
สบายดีสบายดี
ฮะเออ
ค่อยกัน
มา
โอ้มีต้องขวดไงเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ฟอร์ดเอา
เอาโลลิต้าโอ้เอาโคโลต้ามาจริงๆดู
เออขวดไงมาเด้อ
ไข่
มาเอาโคโลต้ามาดู
โอ้ยขวดใหญ่ฮะนะป๋าไข่แล้ว ผู้ใหญ่ที่มันติดขวดน้อย
มา
แม่ง
ใส่ไฟใกล้เรื่อง
มาชวดพี่น้อง
จะมาจับกูเด้อมึงเด้อ
อ่าพอน
ย่านตาย
ไอ้ลูกพี่นอนมาลูกพี่ว่าเด็ก
ฮะไอ้ฟอดน้องสายเจ้าตะคาลีทายนี่ย่านตายขนาดไหน
เออมีท่าแล้ววะ
ตาย
ใกล้แต่มันใกล้เหมือนมันเป็นห่วง
ไข่ลูกเมื่อนี้จัดไข่ลูกสองแตะนะ
ก็บักเซิร์ฟกันเลย
จะไปส่วนมันหลาย
เอาเอาตามตามตามเดี๋ยวเบ้าหลายก้อย
เออ
เมียออกบ้านมาเนี่ยแข้ง
ค่อยค่อยจะแข่งจะโดดเราพวกเจ้าโมหูซื่อ
เออนี่ต้องเขาลีแข่ง
เออ
เอาพี่เมียนพอแล้ว
เออ
เดี๋ยวเร็วก็คือกันนี่
มาชวดพี่น้อง
คนเขาหักมีไอฟอนคนเขาหัก
สบายดีอ่าเมียก็ซันเดย์ให้เราเชียว
It is Sunday long holiday, man.
เออ
Happy holiday.
ยังจะพูดในช่วงนี้ด้วยนะนะก่อนนะ
บอกคืนนี้ว่าคนทุ่งมาเยอะเลยว่าอันนั้น เอาบ่ได้ครับ มาไปปุ่นนะอยู่ปุ่นนะ
สบายดีก็ยายลองตามโนซี่เป็นจังไดอยู่ดีมีแฮง
สบายดี For you อยู่ดีมีแหงตามเคย
บอกมารบกวนอีกได้มื้อนี้มาบุกบ้านอีกเลย
อ้วนนำซ้ำ
เอิญ
มุมามาบุกบ้านอีกเลยมื้อนี้นะ
ตาม
บุกบ้านก็ดีละ
เออ
ได้เอาเบียร์มา
อันนี้เส้นลาบป่าแล้วก็ต้มยำ
Holiday เนี่ย holiday
เออฮอลิเดย์กินไข่ลูกไข่ลูกเนี่ย
เอาขวดน้อยให้ขวดนะ
กำลังต้มไข่ลูก
เออขอบใจเออบ่มาเดี๋ยวเศร้าๆ
เออ บ่ฮู้นะใส่น้อยที่มันแดดร้อนจะได้ผิวดำใช่บ่
โอเคเอามา
เออนี่นี่
สาวๆอยู่ใกล้ผัวแล้วปวดหัวผัวก็ฟังความหนี
เออ
เออผู้โตคือบ่มาจากเดือนเศร้า
ไปช้อปปิ้งกัน โอ้
มี
ตำรวจน้องสายเจ้าไปใส่พ้นที่ไปนำแล้วก็ธรรมดาเลย
เมียบ่อยออกบ้านเลย อันนี้
ไปเฮ็ดเวียกคุณอะ
บาร์เทนเดอร์ประจำ
คัน คัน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 เข้ามา
ประจำบริภาคพี่น้อง
เก่าเลยบ่อยู่บ้านนะเจ้า
มาไอ้หวนมา
เดียว
มาไอ้หวนเอาต
เออ
แต่อันเดียวเนี่ย
าม
น้องสายเอาหวดย่าง
แต่
เออ
ดีไปใส่ที่ไปนำ
อันเดียวไปเห็นยัง
เอาเบียร์บ่ได้เลย
เห็นหลังข่าวอ่ะคือว่าอันเดียว
เออ ไม่อย่างนั้นหวนคืองานเขาเก่าเองได้กันมาได้เลย
ตัว
เดี๋ยวว่ากินแต่ว่ายเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ไงกินแต่ว่าย
โอ้กินแตะไว้สบาย
หน้าขาวคือนี่กินแต่ว่ายนะ
ชิเบิร์แล้วเจ้า
เอาชนะเขาก็ไปคู่เมืองลาวบัดนี้สิไปได้บ่บัดทีเฮาน่ะ
อ่ะ
ไอ้ไปไหน
อยู่ดีมีแฮง
นี่ก็ไปว่าเป็น
ดีมีแหง
จวด
เขาต้องซื้ออ่ะไอ้ที่ไอ้ทาเขาคนที่มือหน้าเขาแม่นะ
เจอกันด้วย
เออ
น้ำตาพี่เทพเพราะว่าเลย
มือหน้ามือหน้าเขาจะซื้อเพิ่มจะได้ไปโอเค
กินกินกินแล้วก็เป็นน้ำตาพี่
มา
ให้เขาไป
ให้กี่บาวิตามินซันดีต่างหาก
เมาเลยนะ เออแม่นบ่
เออ
แซ่บเลยแม่นเย็นเนาะ
ฮอนๆไปนี่นะ
ไอ้เขาไปก่อนมามือหน้าเขาเขาเขาก็พายซื้อนะลงลงลงยนต์เลยเนี่ยฮะ
ไปเบิ่งให้ฟอด
ลงตี
โอ้มันอย่างไรบ่พี่
ก่อนเอาสองเลย
คนไก่ง่วงเลยนะทวด
โอ้อันนี้ก้นก้นไก่งวงใช่ป่ะ
กะเพรา เย้
บ่เป็นก้นเป็ดว่ะ
บอ
ปอที่อันนั้น
ไปตลาด
ไปพูดไปอะไรยัง
ทอด
ไปซื้อกระดูกข้างมาปิ้ง
อันน่ะ
ซื้อบักมวยน้องสายน้องสายที่มาจาก
ก้นก้น ก้น
น้องสาย
ไก่งวงไอ้ฟอดว่ะ
โอ้คนไก่ง่วงมันก็คักได้นี่
อันนี้ทอด
เออ
ผัดกะเพรา
กะเพราซะเลย
ซื้ออะไรไปซื้อบักมวยน้องสายน้องสายที่มาจาก
โอ้หอมนะต้มมันสิเลย
ต้มแล้วไปทอดนี่โอ้คักเลยอะเออธรรมดาเขาปิ้งปิ้งมันมันโพด
โอ้คักเลยนะ ประมาณพวกทอดทอดกรอบๆจะว่าบ่
เนี่ยทอดก้อนๆเราเห็ดกะเพราแห้งนะ
เออ เออ
แกม
ไอ้ตั้งแต่ให้ให้ว่า
ทอดกรอบๆโอ้พุ่นน่ะ
ไม่อยาก
ก้นไก่หวังใหญ่เนาะ
โอ้ห้าซอกซื้อบะหมี่ก็
เออโอ้ระวังระวังระวัง
เราขึ้นไปตั้งแต่เอื้อยไปคอสโกมาเนาะ
แขกมาเลยกูพักผ่อนก่อนสิบ่มีอารมณ์มาสั่น
โอ้ กับแกงเลยพี่น้องเด้ออันนี้ยอสดๆอันนี้ท่อน
เออ
ท่อน
ก้น
ก็ว่าซะแล้วกูก็ว่าซะแล้ว
อัน ก้นไก่
เออก้นไก่ไก่ย่างเจ้า
นะ
ไก่งวงเจ้า
ไก่งวงว่ะ
ไก่งวง
เออมาไก่งวงก้นใหญ่ก้นก้นไก่แม่เออ
เออก้นไงเพราะถ้า
เย้
มาก้นใหญ่เลยเจ้า
เป็นว่านั่น คนลาวก็
อ่าไว้เถอะหน้าเชียวไว้เถอะหน้าเจอกัน
อ่ะ
โอเค man thank you แล้วเจอกันเชียวโอเค
ปลา
โอเค bye
ก้นไก่
อือฮึ
อืม
bye
กรอบกรอบ
โอ้กะเพราเห็นครับ
มันเนี่ย
มันเนาะ
เออก็แซ่บ
จะปิ้งมันน้ำมันไล่เพิ่น
ก้นไก่
บักตุ้ยมันเรื่องแซ่บอยู่
อืม
เข้มมาเชียว
อืมพอดี
เข้มมา
เราพอดีบักตุ้ยไปจำเจียวส้มมันไข่สุกเลย
น้อยกินอีตำเจียวขิง
เออเจียวกิ้ง
นั่นทริปมาดิว่าแห้งไหลมันต้องกระจายเรื่องก็
เออ
ต้องเว้าหยอกเล่านั่นบ่ได้เป็น
เนี่ย
เออบ่ได้
แนว
เออด้วยเจ้า
เลย
คนคนแพลานอยเบาเนี่ยครับ
เขาเจียมเท่
เออ
เออ
โอ้ยเขาเอากูแล้วมา
เออ ไม่ใช่เหรอ
กูตำก็ได้
เอาแต่ว่าบาทเนี่ย
ถ้ามันต้องครึ่งข้างเลยนะเออกูตำก็ได้มัน
เออแต่ว่าบาทเนี่ยเนาะ
เออ
เออ
อันนี้นี่
นวดแกสั่น
เออชอบแบบชอบชอบ มาพี่น้อง ตามเด้ออยู่ดีมีแฮงเมื่อสักคน
ไว้เออตุ้ยมันน่ะเด้อ มันเปื่อยเหมือนน้ำก่อนเอาน้ำก้อนใส่ให้มันซึม
นะ อืม
น้ำก้อนมีอยู่ในนั้นนี่นะเอามาเอาไปละวันนี่เอาเราตุ้ย
ถ้าหาเมียเห็นไหมเออหมอ ฮะ
เอาไปละวันก่อน
เออเอามานี่แล้วเด้อ
อยู่หันทุ่งหนึ่งอ่ะ
คนไก่
เออยังมีอยู่เอาอย่างนี้ไล่อยู่เอาใส่ไปเชียว มันเต็มยันเยอะ
โด เราเรา
ตาบงตาบงโฮงได้พี่น้องเนาะเนี่ย
มีลาวบ้านนอกกับเราในเมืองไหม เรามันเรา
ตาบงโฮงกันหลวงพระบาง
โอ้
คนหลวงพระบางบ่แม่นตำบักหุ่งหลวงพระบาง
มา บ่ว่าสูตรหลวงพระบางมาเอออะไร
บ่แม่น หลวงพระบางต้องใส่น้ำปู
สูตรจาก อ๋อกระปูนั่นเนี่ย
บ่มี ใส่น้ำปูมันต้องด
มาพี่น้องมา
น้ำปูอเมริกาบ่ดำนะเห็นปูทะเล
ตาบงโฮง
มันแรง
โอ้มันเป็นปูหน้าเนาะ
เออ
มันแรง
มันนี่อ่ะ
อันนี้ตำบักฮง
ปูทะเล
สูตรหลวงพระบางเลย
เออ
มันปูพีทะเล
เจ้าบ่เข้าใจเท่าเนี่ยอันนี้มันปูผีทะเลบ่แม่นปูหน้า
อืม
ปูหน้ามันจังดำ
ปูหน้ายังดำ
แก้ม อืม ครับ
เอาอริยามาอยู่
อ๋อครับครับ
มาอยู่อเมริกาโดนเต็มใช้ภาษา
ครับ
แล้ว
ลาวกับกับกองกอง
มันมันคนอเมริกา
ครับ
ตำแซ่บของเราครับ
นะ ผมมีท่าตับแซ่บ
เยี่ยมเว้ย เจ้า
ยังจะ
เมื่อกี้มึงว่าปูยังปูนาปูทะเล
บักตะกี้ว่า ตะกี้ว่าตำบักหุ่งใส่ปูใส่น้ำปู
เออ
บางอย่างว่าใส่น้ำปูมันต้องดำ
มึง
โอ้คัก
อันนั้นมันปูนะอันนี้มันปูทะเลมันข่าวเลยนึงเจ้า
เออโอ้ย
เข้ากัน
ปูบ้านเรา ย่างยันคาดเขตให้มัน
เฮ้ย
ครับ
ที่ต้องมาไล่เจ้า
เพราะว่าคันปูปูสดมันจะย่างซื่อ เพราะว่าเสียสูตรเรามันย่างเขม
ปด
ปวดประสาทเลย
อืม
ปดไปเป็นตา
ผู้สาวคือกัน คันยัง สดยังสดอยู่ย่างตรงมาห้ามึงรถคันย่างบ่ซื้อแล้วมันเสียสูตรแล้วมา เออมากันยามได้ก็มา
ไข่ลูกพี่น้องไข่ลูก
แรกๆเขาเห็นงานเนี่ยเขาเห็นงาน
เออมันก็อยู่บ้านเขาก็เรื่องงานเขา มาเขาก็กินไปเรื่อย
มามาเรื่องของเขานะเชียวเขาบอก
ในเบอร์กูใกล้ๆนี่ยังประมาณไม่เห็นเดือด
มา
ใครลูกใครลูก
ทอนนกอยู่ตามมา
มา
ไอ้เมาเรื่องพวกเราอยู่
อันนี้ใครลูกกับพี่น้อง
จับมากล้วยมากล้วยจัดไทยเยอะเบ้าเรื่องผัวอยู่เลยฮะนุ่นนั่นน่ะเออ
ครับว่าเสีย
ใครลูกใครลูก
คนละชื่อใครเขาอ่ะ
พอดี
เฮ้ยมันพูดได้มันลำบากเลยไอ้บูเนี่ย
พอดีเสียว
เฮ้ยมันซื้อใครแค่เหมาหมูหมูได้ป่ะ
โอ้ใครเข้ามึงต้องกินน้ำส่วนว่าไม่ได้มึงกินเนี่ยมึงมีใครเข้า
ใครเขา
ครับว่า อืม
กล้วยมึงกินนั้นแล้วมึงเอาไข่ดาน
เนาะ
อืม
ตัวนี้
เขาแป้วโอ้บริสุทธิ์กูเลือกแป้วมาบ่มี
มี
บ่มีตลาดบ่มี
เค็มป่ะ
บ่เค็มพอดีครับ
ครับ
อืม
อะไรวะ
ครับถ้าตำหู
เมาเนาะ
มาเด้อเพื่อนยังมาเด้อให้ลูกจับกินแล้วมั้ย
จับกินมาได้ตัวเป็นปิ๊กมันนี่มันนี่บินเก่งมัน
ได้
กินไข่หน้าดานคุณไข่หน้าดาน
เด็กเด็กให้เข้า
มันออกคนเหรอ
เออ
โอ้ออกคนเลยว่าได้ดู
คนเนี่ย
ออกคนก็แถวตัวใส่สบู่ล้างกันอยู่
โอ้
อ่ะเย็นเย็นมันออกคนนั้นเห็นขับเลยนะ
เนี่ย
แล้วก็กินเป็นแนวนี้แล้วก็กินเป็นนั่นแค่แค่
ไข่ลูกพี่น้องของเท่แน่นอน
มันเป็นโตคุณนะฟิลิปปินส์กิน
เนี่ยบาลุด
คือน้องเมียตี
ของเท่เลย
กินโตนะนี่พอดีก็กินโตไม่ปีกมันยังมันสิปีกกล้าขาแข็ง
เออนี่ไข่ลูกพี่น้อง
ฟังเมีย
เฮ้ยแซ่อยู่อ่ะเค็มบ่เค็มบ่
โอ้
กินมีตัวเป็นปิ๊กบินไปหาเมียไว้มัน
มาพี่น้องว่าหูดน้ำเลยเลย
ว่า
อืมโลกกับก้อมไปเนี่ย
นั่นตำทุนครับ
เค็มหน่อยนึง
เลือดดิบมันยังบ่กิน
มันมักกินไข่ติ
โอเคเนาะ
มันบ่เรียว
เนี่ย
สั้นไปนำมัน
ดีชนะ
เฮ้ยไข่หน้าดานมึงบ่ต้องกินบักชักมักอันนี้นะจักกิน
ให้ได้ได้มึงจักกินเด้อไอ้เหี้ยกิน
สวย
อืมก็
แม่ใครลูกบรรลุบรรลุ
มาตามพี่น้อง
โอ้ยมากินไข่ลูก
อ่ะ
อันนั้นไม่
อืม อ๋อครับ ตามไม่ได้เนี่ยเอาตาม Happy holiday
หน่อแม่ตับ
เอ๊ะ
กิน
มะกล้วย ให้มันไปตำดูนะเนาะกล้วยมันมาไอ้ฟ้าเกี้ยวกินนั่นกินโตนมันมีปีกกันมันค่อยปีกาขาแข้ง
อันนี้จะบินได้เนาะ
เออมันค่อยโตมีปีก
ไอ้บ่มักไปกินตัวนั้นหน้าด้านทั้งไข่ด้าน
เออไข่ด้าน
แม่นี่ไก่ยำบินได้ละติ
โอ้ย
มันนี่ปีกหักเลยมันปีก
กูเห็นกูเห็นให้ไป
ลองดูลองดูไอ้พ่อนะ
เพราะมันเพราะมันนอน
มันเหมือนปากบ่เป็นมันไอ้ฟาดมันคนบ่เคยสลายมันจะคนเฮ็ดแต่นาน
มีแต่คนบอกให้
กูดีว่ะกูดีแซ่บ
เดี๋ยวแซ่บ
จะว่าถึง
เอ้ยไปหนึ่งดูตบมือไปหนึ่งดู
หนึ่งสอง
สาม
เฮ้ย
ตบมึงเขามีความผิดอยู่มันมาดิ
มีเก้ายังบ่ได้ลืมนี่ไม่มาตั้ง
มึงมึงอยากฟื้น
เป็นหนี้เรื่อยๆมันคนบ่ได้ใจ
เออธรรมดาเพื่อน
แล้วแต่ก็สิหนีเท่าตาย
นี่เลยว่านี่เราเพื่อชีวิต
ก็บอกเสียงใหญ่ๆคือโตมึงนี่ไหม
บอเดี๋ยวนี้
ดังดังดังความสั้นเหรอ
ตะข้าไปซัดตะคุทางมันนี่เปลี่ยน
เสียงเปลี่ยน
เปลี่ยนลมเลยเนาะ
เปลี่ยน
ลมเด้ลมมันตีเด้
นี่แหละใกล้คนอยู่เมืองไทยเขาเจ้าเอิ้นน่ะสุภาพบุรุษในค่ายเสือไล่ในสนามนะ
บอกไว้ดิ
บอกมัน
บอกไว้ดิ
ละมือเดี๋ยวนอนเข้ามา
มันคนเดียว
ออกไป
เออบุเคยตะกี้เนาะนี่ไอ้น้อยเนี่ยเขาเข้า
น้องชายน้องชายจะแก่
ด้วยด้วยด้วยเสียวว่าพอถือว่าบ่มีหม่องเที่ยวหม่องเที่ยวมันมีเจ้าบ่ซอกหาไปเจ้าออกบ่ได้ไปบ่ได้
อายุเท่าอายุเท่าอายุเท่า
บ่อยากไปแล้ว
เที่ยวอ่ะเที่ยว
เออมันว่าบ่มีหม่องเที่ยวมันอ่ะ
มันน้องสาวอยู่
บ่ติดต่อเสียวเสียวกบอยู่คนเดียวเออไอ้น้อยเฮ้ยคือบอกว่าไอ้ติดต่อไอ้กบคัดสนะ
เออ
สาวมันนั่งน้ำ
เราจะไม่ได้เมืองเมืองสบาย
ก็มีคอนเนคชั่นอยู่เนาะเสี่ยวกัน
แต่ว่า
ไอ้ปาน
หาก็ไปหาก็ไปวะ
มันหักก็ไปที่
ทิศแล้วทิศแล้วนี่นะ
ปานอยู่
ไปก็ผมมีมูเลยปะนี่
ปานเตะปานน้ำมือนะ
เออหาก็ไปทิศแล้วนี่นะ
เนี่ยเราท้าพาสปอร์ตเราว่าสองปีเราไปต่อพาสปอร์ตเราว่า
ไม่ไปต่อที่สอง
โอ้เรามารีนิวซัมติงไปมือนั้น
อันนี้เอ็นทอด
เป็นปียังไม่ได้เราอ่ะ
เอ็นทอด
เราไปเฮ็ดเนี่ยมือไปส่งสการมือนั้นเราว่ากูไปเฮ็ดนี่เป็นปีแล้วยังไม่ได้ปะนี้
ขอบครับ
นี่ก็สอบถามอาทิตย์นี้เลย
ครับเดี๋ยวมันเดี๋ยวนี้ผมเขาเปลี่ยนแล้วได้บ่
ดีใจเรา
นั่นนี่สองที
กระดูก
แต่มือนั้นไอ้ปั่น
แล้วไปเมืองไหนน่ะ
ไปส่งสการมือนั้นเบียร์บักน้ำน่ะ
จอบหนึ่งห้าสิบบาท
โอ้กูไปเฮ็ดพาสปอร์ตมานี่ห้าหกเดือนเรายังบ่ได้เลย
พี่จะบอกว่าเดี๋ยวกูมาหาเพื่อนเขากินก็
ห้าหกเดือน
หลายคนเลย
รอบัตร
พี่น้อง
ผมกินน้ำลาบมึงกินผัก
โอ้แซ่บแซ่บ
โอ้น้อม
แม่บ่ล่ะ
ลาบ
ขาวขาวอ่ะ
โอ้บ่ขาวดอก
นี่เลยให้พวกยังขาวก็
แซ่บแซ่บแซ่บ
เขาปั่นน้องกับน้องบ่แก้มกูเลยเนี่ยนั่นจะบอกว่าจับเปลี่ยน
นะพอแล้วเดี๋ยว